แต่ปางหลังยังมีกรุงกษัตริย์ สมมุติวงศ์ทรงนามท้าวสุทัศน์ ผ่านสมบัติรัตนานามธานี อันกรุงไกลใหญ่ยาว19 โยชน์ภูเขาโขดเป็นกำแพงบุรีศรี สะพืบพร้อมไผ่ฟ้าประชาชี ชาวบุรีหันษาสถาวร มีเอกองค์นงรัก อัครราช พระนางนาถนามปทุมมาเกสร สนมนางแสนสุรางคณิกร ดังกินนอนน่ารัก ลักขณา มีโอรสสององค์ล้วนทรงรัก ประภัยพักเพียงเทพพระเรคา ชื่ออภัยมณีเป็นพี่ยา เพิ่งแรกรุ่นชนสา15 ปี อันกุมารศรีสุวรรณนั้นเป็นน้อง เนื้อดั่งทองนพคุณจำรูนสี เพิ่งโสกันชันษา13 ปี พระชนนีรักใคร ดังในยนา สมเด็จท้าวปิตุรงค์ดำรงราช แสนสวัสดิ์ลูกน้อยเสน่หา จะเสกสองของสมบัติ ขัตติยา แต่วิชาสิ่งใด ไม่ชำนาญ จึงดำรัสเรียกพระโอรสราช มาริมอาจแท่นสุวรรณแล้วบรรหาร พ่อจะแจ้งเจ้าจงจำคำโบราณ อันชายชาญเชื้อกษัตริย์ ขัตติยา ย่อมภาคเพียรเรียนไสยศาสตร์เวท สิ่งวิเศษสืบเสาะแสวงหา ได้ป้องกันอันตรายนักขรา ตามกษัตริย์ขัตติยาอย่างโบราณ พระลูกรักจะสืบวงกษัตริย์ จงรีบลัดเสาะแสวงแห่งสถาน หาทิสาปาโมกชำนาญชาญ เป็นอาจารย์ภาคเพียรเรียนวิชา บัดนั้นพี่น้องสองกษัตริย์ ประนมหัตถ์อภิวันด้วยหันษา จึงทูลความตามจิต เจตนา ลูกคิดมาจะประมาณก็นานครัน หวังแสวงไปตำแหน่งสำนักปราชญ์ซึ่งรู้ศาสตราเวทวิเศษขยัน ก็สมจิตเหมือนลูกคิดทุกคืนวัน พอแสงจันทร์แจ่มฟ้าจราจร แล้วก้มกราบปิตุราบมาตุรงค์ทั้งสององค์ลูบหลังแล้วสั่งสอนจะเดินทางกลางป่าพนาดอนจงผันผ่อนตรึกจำคำโบราณจะพูดจาสารพัด ปายัดยัง จนลุกนั่งน้ำท่ากะยาหารแม้หลับนอนผ่อนพ้นที่ภัยพาน อดบันดาลโกรธขึงจึงสบายพระพี่น้องสององค์ทรงสดับ เคารพรับบังคมด้วยสมหมายพระเชษฐาบัญชาชวนน้องชายมาส่งสายสักเรศบนเตียงรองแล้วแต่งองค์สอดทรงเครื่องกษัตริย์ นวรัตน์เรืองศรีไม่มีสอง แล้วลีลามาสถิตบนแท่นทองจนย่ำของสุริยนต์สนธยาจึงชวนกันจรจรันจากสถานออกทวารเบื้องบูรพิสา ออกทวารเบื้องบูรพทิสาสสิธรจรแจ้งกระจ่างตา ทั้งสองลาเดินเรียงมาเคียงกันล่วงตำบลชนบทไปหลายบ้านเข้าดอนด่านแดนภัยพอไก่คัน เสียงกระสือกวางกลางเนินพนมวันให้วันวันวังเวงหวาดฤทัยจนแสงทองรองเรืองอารามฟ้า พระสุริยาเยื้อมเยี่ยมเหลี่ยมสไล ขนานกเลิงร้องขนองภัยเสียงเลไลจักจันสนั่นเนินทั้งสององค์เหนื่อยอ่อนเข้าผ่อนพัก หยุดสำนักสำเนาภูเขาเขิน คันหายเหนื่อยเมื่อยล้าอุตส่าห์เดิน ผิดเพลินมิ่งไม้ในไพวัน บ้างผิดดอกออกผล พวงระยา ปีบจำปาสุกลมนมสวรรค์ พระอภัยมณีศรีสุวรรณต่างชิงกันเก็บพางตามทางมา พระพี่เก็บการงส่งให้น้องเดินประคองเคียงกันด้วยหันษา พระน้องเก็บมารุรีให้พี่ยาทั้งสองลาเดินดมแล้วชมเชยเห็นมะม่วงพวงผลเพิ่งสุกหามทำไม้งามน้อยน้อยซอยเสวยอร่อยหวานปราณเปรียบรสนมเนย อิ่มแล้วเลยล่วงทางมากลางดง ครั้นสิ้นแสงสุริยาทิพากร สำนักนอนเนินผาป่าระหง ทั้งสองแสนเหนื่อยยากลำบากองค์ บาทบงบวมบอบละบมตรมพระเชษฐาอาลัยถึงไอสวรรค์ กับกำนันน้อยน้อยนางสนม น้องคะนึงถึงพี่เลี้ยงและนางนม กับบรมปิตุเรศพระมารดา15 วันดันเดินในไพศาล ถึงตำบลบ้านหนึ่งใหญ่หนักหนา เรียกว่าบ้านจันตครามพรามพฤกษามีที่สาปาโมกอยู่สองคน อาจารย์หนึ่งชำนาญในการยุทธ ถึงอาวุธซัดมาดังหาฝน ลำกระบองป้องกันกายสากล รักษาตนมิให้ต้องคมสาตรา อาจารย์หนึ่งชำนาญในการปี ทั้งดีดสีแสนสนอเพราะหนักหนา ผู้ได้ฟังวังเวงในวิญญาเคลิ้มนิทราลืมกายดังวายปราณทั้งสองท่านราชครูนั้นอยู่ตึก จดจารึกอักขราไว้หน้าบ้านเป็นข้อความตามมีวิชาการ แสนชำนาญเลิศลบ พบพระไตร แม้นผู้ใดใครจะเรียนวิชามั่ง จงอ่านหนังสือแจ้งแถลงไข ถ้ามีทองแสนตำลึงมาถึงใจ จึงจะได้ศึกษาวิชาการ วันนั้นพระอภัยศรีสุวรรณจรจรัญเข้ามาถึงหน้าบ้าน เห็นลิขิตปิดไว้กับใบทวาร พระทรงอ่านแจ้งจิตในกิจจา อันท่านครูอยู่ตึกตำแหน่งนี้ ฝีปากปีเป่าฟันเหนาะเพราะหนักหนา จึงนำหลัดตัดแก่พระน้องยา อันวิชาสิ่งนี้พี่ชอบใจ แต่เที่ยวดูเสียให้รู้ทั้งย่านบ้าน ท่านอาจารย์ยังจะมีอยู่ที่ไหน ตัดพลางอย่างเยื้องคลายไป ถึงตึกใหญ่ที่ครูอยู่สำนัก เห็นแผ่นผ้าจารึกลายลิขิต เขายืนชิดอ่านดูรู้ประจักษ์ ท่านอาจารย์การกระบองก็คล่องนัก ได้ทองหนักแสนตำลึงจึงได้เรียน จึงบัญชาว่ากับพระน้องแก้ว พ่อเห็นแล้วหรือที่รายลิขิตเขียน สองอาจารย์ปานดวงแก้ววิเชียร เจ้ารักเรียนที่ท่านอาจารย์ใด อนุชาว่าการกลศึก น้องนี้นึกรักมาแต่ไหนไหน ถ้าเรียนรู้รำกระบองได้ว่องไว จะชิงชัยข้าศึกไม่นึกเกรง พระเชษฐาว่าจริงแล้วเจ้าพี่ วิชามีแล้วใครไม่ข่มเหง แต่ใจพี่นี้รักทางนักเกรง หมายว่าเพลงดนตรีนี้ดีจริง ถึงการเล่นเป็นที่ประโลมโรค ให้ดับโศกสูญหายทั้งชายหญิง แต่ขัดสนจนจิตคิดป่าวิ่ง ด้วยทรัพย์สิ่งหนึ่งนี้ไม่มีมา ศรีสุวรรณปัญญาฉลาดแหลม จึงยิ้มแย้มเยือนตอบพระเชษฐา ธรรมรงเรือนมณีมีราคา จะคิดค่าควรแสนตำลึงทอง พอบูชาอาจารย์เอาต่างทรัพย์ เห็นจะรับสอนสั่งเราทั้งสอง อันตัวน้องนี้จะอยู่ด้วยครูกระบอง หัดให้คล่องเชี่ยวชาญชำนาญดี ขอพระองค์จงเสด็จไปท้ายบ้าน อยู่ศึกษาอาจารย์ข้างดีสี คันเสร็จสมปรารถนาไม่ช้าที จะตามพี่ไปหาที่อาจารย์ พระอภัยได้คิดถึงคำน้อง ต่างยิ้มย่องปรีเปรมเกษมสาร เข้าหยุดยั้งสั่งเสียกันเสร็จการ กลับไปหาอาจารย์ดังใจนึก ศรีสุวรรณกุมารชาญฉลาด ยุรยาตเยื้องย่างมาข้างตึก เห็นภูมิฐานเคหาโอราฤก เข้าที่ฝึกสอนสานุศิษย์มี มองเขม้นเห็นพราหมณ์พฤกทาเฒ่า กมวดเกล้าเอนหลังนั่งเก้าอี้ ดูรูปร่างอย่างเยี่ยงพระโยคี กระบองสี่ศอกวางไว้ข้างกาย ก็แจ้งว่าอาจารย์เจ้าของตึก เห็นสมนึกเหมือนจิตที่คิดหมาย กระทั่งไอเป็นเสียงเป็นแยบคาย แล้วก้มกายเข้าไปหาท่านอาจารย์ ฝ่ายพราหมณ์พรหมโบราณอาจารย์เฒ่า เป็นพงเผ่าพฤกษามหาศาล ชำเลืองเนตรแลดูเห็นกุมาร สีสันฐานผุดพองดังทองทา ดูเน่งน้อยรูปร่างเหมือนอย่างหุ่น เพิ่งแรกรุ่นน่ารักเป็นหนักหนา อารามเหลืองเครื่องประดับระยับตา ก็รู้ว่ากษัตริย์ขัตติวงศ์ จึงขยดลดเรือนลงนั่งใกล้ แล้วถามไถ่ข้อความตามประสงค์ มีธุระอะไรในใจจง เจ้าจึงตรงมาหาจงว่าไป นอกษัตริย์ขัตติวงศ์ทรงสดับ น้อมคำนับเล่าแจ้งแถลงไข พระบิดาข้าบำรุงซึ่งกรุงไกล บัญชาให้เที่ยวหาวิชาการ จึงดันเดินเนินป่ามาถึงนี่ พอเห็นมีอัคราอยู่หน้าบ้าน รู้ว่าเฒ่าพฤกษาเป็นอาจารย์ ขอประทานภาคเพียรเรียนวิชา แต่โปรดเกล้าข้าวมาข้ายากแค้น อันทองแสนตำลึงนั้นไม่ทันหา ธรรมรงเรือนมณีฉันมีมาตีราคาควรแสนตามลึงทองล้อถอดแหวนวงน้อยที่ก้อยคว้า ให้พุทธาทดแทนคุณสนองตาพามเท่าเอาสำรีประชีรองขอดประคองไว้ในผมให้สมควรแล้วไต่ถามนามวงถึงพงษา สนทนาปรีเปมเกษมสวนอยู่เคหาตาพรามไม่ลามรวนคันคำชวนหนอไทยเข้าใส่ยาถึงยามดึกฝึกสอนในการยุด เพลงอาวุธดาบดังให้ตั้งท่า กระบองกระบี่ที่ทวนทุกวิชาคอยศึกษาตั้งใจ จะให้ดีฝ่ายเชษฐามาถึงที่ท้ายบ้านก็เข้าหาอาจารย์ที่ดีสี เอาธรรมะลงทรงนิ้วดัชนีให้พามตีค่าแสนตามรึงทอง ฝ่ายคู่เท่าพินทพรามรามราชแสนสวัสดรักใคร มิได้มองให้ข้าไทยใช้สอยคอยประคองเข้าในห้องหัดเพลงบรรเลงพิณ แล้วพาไปยอดเขาให้เป่าปี ที่อย่างดีสิ่งใดก็ได้สิ้น แต่เสือช้างก้างไผ่ถ้าได้ยินก็ลืมกินน้ำยาเข้ามาฟังประมาณเสร็จ7 เดือนโดยวิตทานพระกุมารได้สมอารมณ์วัง สิ้นความรู้ครูประสิทธิ์ไม่ปิดบังจึงสอนสั่งอุปเทเป็นเรกล ถ้าแม้นว่าข้าศึกมันโฉมจับ จะลบลับสารพัดให้ขาดสน เอาปีเป่าเล้าโลมน้ำใจคนด้วยเล่ห์กลโลกาห้าประการคือรูปรสกลิ่นเสียงเคียงสัมผัส เกิดกำหนัดลุ่มลงในสงสารให้ใจอ่อนนอนหลับดังวายปราณจึงคิดอ่านเอาชัยเหมือนใจจงแล้วให้ปีที่เพาะสนอเสียงยินสำเนียงถึงไหนก็ไหลลง อวยพรพลางทางหยิบ ธรรมะรงคืนให้องค์กุมาลาแล้วว่าพลัน ซึ่งดนตรีตีค่าไว้ถึงแสน เพราะหวงแหนกำชับไว้คับคัน ใช่ประสงค์ทรงทรัพย์ สิ่งสุวรรณจะป้องกันมิให้ไพร่ได้วิชา ต่อกษัตริย์เศรษฐีที่มีทรัพย์ มาคำนับจึงได้ดังปรารถนา จงคืนเข้าบุรีลักนครา ให้ชื่นจิตพระบิดาและมารดอน นอกษัตริย์โสมนัสด้วยสมนึก จดจารึกคำท่านอาจารย์สอน พิไลลำอำลาด้วยอาวรณ์ แล้วบทจรจากบ้านอาจารย์ตน ฝ่ายว่านฤบดีศรีสุวรรณก็เข้มขันกลศึกที่ฝึกฝน ทั้งโลเขนเจนจัด หัดประจน เข้าการกลอาวุธ สุดทำนอง จนหมดสิ้นความรู้ท่านครูเฒ่า จึงเรียกเจ้าเข้านั่งสองต่อสอง เลือกล้วนเหล็กมรุรีตีกระบอง ให้เป็นของคู่หัดกษัตรา ทั้งธรรมลงวงนั้นก็คืนให้ แถลงไขความตามปริศนา เหมือนอาจารย์คนนั้นที่พรรณนา แล้วพึกษาอวยชัยไปจงดี